วันนี้เราอยู่ที่สวนคุณดาบ้านเราริมเขื่อนนะคะ ที่ประแสนนี่เองนะคะ วันนี้เราพาเด็กๆนะคะ ออกมานอกสถานที่มานอนกางเต็นท์นะคะ เพื่อนบ้านเราเยอะมากเลยนะคะ บรรยากาศนะคะ นี่ ตอนนี้เต็นท์ของเรากำลังกางเสร็จนะคะ นี่ มีแบบ fishing ด้วยนะคะ ตกปลาฟรี เพราะว่าปลาเยอะมากเลย เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบ นี่ fishing fishing นี่ค่ะ เด็กๆก็สามารถลงไปเล่นน้ำได้นะคะ มีแพต่อนะคะ ไหน นี่ นะคะ ให้ดูบรรยากาศรอบเขื่อนนะคะ บรรยากาศโดยรอบ
บ๊ายบายมันไม่ร้อนเหรอลูก
เหมาะกับการมาพักผ่อนเป็นครอบครัวนะคะ หรือมา meeting กันเป็นเพื่อนๆ ตอนนี้เราเข้ามา ร้านกาแฟนะคะ ที่นี่มีร้านกาแฟ น่ารักมาก บรรยากาศโดยรอบ กางเต็นท์นะคะ อืม ฟุบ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  อ่ะพี่ไปเดินไปเลย ไปเลย
ตอนนั้นรู้สึกว่าเตี่ยเขายังอยู่
อุ้ยทรงไอ้อะไรนะเทอร์มินอล ทรงไอ้เนี่ย น่ารักจัง นี่ ร้านกาแฟ มีร้านกาแฟ มีพายเรือคายักด้วยนะคะทุกคน เรือคายัก อ๋อ อ้อมสระน้ำเลยอะ
ตรงนี้กับตรงนี้ตรงนี้คนเยอะ
เมนูวันนี้บายเชฟขวัญ <laughs>
อะไร
ข้าวผัดหมูสองจาน
ใช่
อ่า นี่
พ่อโทรศัพท์
ไอ้แล้วก็นั่ง fishing
เนี่ยเหรอ เครื่องพ่อหนู
fishing
โอ้แต่มันนี่เนาะ มันอะไรนะ
บรรยากาศนะคะ ยามเย็น
เนาะมาเอามาวางให้แม่ใหม่ ก้อนหิน เคาะให้มันออก
นี่เต็นท์เรานะคะ เด็กๆเด็กๆ
เออทำไมมันอะไรนี่นะ
อืม
สองตอนแบบนี้ก็กบเนาะ
ว่าลูกทำอะไร
สาวน้อยไปไหนแล้วล่ะ
พี่เสกพี่เสกทำอะไรคะ <laughs> หาพี่เสกปั้นอีหยังนี่
นายพรานจะล่าเหยื่อคืนนี้
ว้า
โอ้ เพิ่งจะไป
โอ้เจ้าที่รุนแรง
โอ้
เจ้าที่รุนแรง
อะไรเนี่ยยังไม่ได้อะไรเลย
โอ้ได้เลยนะคะ
เพิ่งถือไปเมื่อกี้ได้แล้วเนาะเอาถ่ายถ่าย พี่น้องนี่ เอ๊ะ
ปลาอะไรอ่ะ
ถังอยู่ไหนวะ เอาไปจะได้
นะหนึ่งสองสาม ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองได้แล้ว อัดวิดีโออัดวิดีโอ โอ้รอบดึกรอบดึก ถ่ายวิดีโอ
เอาโอ้หนาว
กิจกรรมยามค่ำคืนนะคะ ฟิชชิ่งไปด้วย ปิ้งย่าง อ่า
โอ้ไม่ได้ใส่เสื้อเหรอทำไง
อ่าวันนี้มีเมนูอะไรกินกันบ้างคะเนี่ย
กุ้งวาซาบิ
นี่นี่มา ถ่ายตรงนี้
อืม
โอ้
หมดกุ้งหยุดแล้ว
ไหน
มันซูมใกล้ๆนี่หมาใกล้ๆนี่นี่รู้จักไหมอาเมิบเอ้ยเอ้ย
โอ้โหอันนี้มีแต่วาซาบิ
เอ้ ยเอ้ยเออตามมานะที่มัน มันชอบทำเสียงเงี้ยเวลาจะกินอ่ะ
อืม
เอานะ
กุ้งวาซาบิ
เอา เอากินสักที
กุ้งวาซาบิลงท้องครับ
<laughs>
ขึ้นจัง
สดชื่นใช่ไหม อืม แสงไฟยามค่ำคืนรอบอ่าง สวัสดียามเช้า โอ้โห เสียงกระเซ้ามาก สวัสดียามเช้านะคะ เริ่มเช้าแล้ว ท่ามกลางทะแอ่งน้ำตามธรรมชาตินะคะ ดูเช้านี้บรรยากาศ แรกยามเช้าค่ะ พระอาทิตย์กำลังขึ้น เป็นจุดชมวิวพอดีเลยนะเนี่ยตรงเนี้ย เพราะว่าอยู่หน้าเต็นท์เราพอดีนะคะ บรรยากาศได้ ฟิชชิ่งไปด้วยนะคะ นี่ fishing ไปด้วย ดูพระอาทิตย์ขึ้นไปด้วยนะคะ โอ้เจิดจ้าเลย
ไม่วาซาบิต่างหากเนี่ย
อาหารยามเช้านะคะ
ขึ้นมาตั้งอยู่กันแล้วอยู่ตรงกลาง
หา
แยกออกกัน
อะไรพี่กายกินอะไร พี่กายเป็นเกาหลี
ใช่ไหม
อ่าไม่เป็นไร
กดไอ้ค่ามันเน็ตมันไม่มีเนาะพอเน็ตมาทีเดียวมาบึ้ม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 แกก็ด่าหัวข้าแล้ว
นี่นอกจากมีที่ให้ fishing ที่พักแล้วยังมีกิจกรรมนี้ด้วยนะคะ กระโดดน้ำ
รัดไม่ได้ว่ะ
โอ้ยก็บอกว่ามีห่วงยางในตัวอยู่แล้ว
เอา เอา
<laughs> กิจกรรมสุดท้ายก่อนกลับนะคะ อ๋อ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป หายเป็นบ่ล่ะ นู่นนู่นพาไปกระชังปลานู่น นี่ขนาดยังไม่ได้สตาร์ทเลยนะเนี่ย ถ่ายอยู่ ดูดูไปแล้วมันก็เหมือนในวิวอยู่ในหนังเมืองนอกเนาะเป็นต้นไม้แบบเนี้ย คืออยู่ได้เนี่ย วิววิวเหมือนในหนังเมืองนอกเลย ตอนนี้ก็เก็บเต็นท์กันหมดแล้วนะคะ ให้พี่ยศลอยน้ำไปรับรัดคอกลับ
กิจกรรมสุดท้ายของวันนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านกันนะคะ แดดจ้ามากเลยนะ นู่นดูหนุ่มๆ หนุ่มๆอยู่ข้างหลัง นี่ ล่องเรือมาหารัก <laughs> ร้อน คลิปหน้าก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ว่าเราจะพาครอบครัวของเราไปเที่ยวกันที่ไหนนะ คลิปนี้ก็ไปก่อนนะ บ๊ายบายทุกคน
รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เคย ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล